สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกแปด นะครับ สวัสดีครับ ผมดูแลด้วยใจนะ อ่าวันนี้ผมก็ได้รื้อกีตาร์ตัวนี้ออกมานะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นชัด เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกทีน่าจะเป็นลาย เห็นเป็นลายเฟรมสวยมากนะครับ เหล็กขันคอใช้งานได้ดีนะครับ ผมปรับคอเช็คให้เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับคอให้สาย สายเตี้ยสายสูงได้ละ ให้เสียงตีบให้เสียงป่องได้นะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ฟังก่อนนะครับ ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้สายสูงนะ คุณต้องเอาไป set up นะครับ ผม set up คร่าวๆ คือเช็คเหล็กขันคอ เช็ค fret เช็ควงจรเมื่อสักครู่ต่อสายกาวตรงช่องหย่องให้นะครับ เช็คทุกอย่างละเอียดให้แล้วถอดคอ เพื่อถ่ายวิดีโอให้คุณดูว่า คอเป็นอย่างไร body เป็นอย่างไรเดี๋ยวลองชมนะครับ ตำหนินิดเดียวนะครับ โอเค ลองฟังเสียงนะครับ เป็นเสียงแตกปิกอัพเป็น Seymour ทั้งคู่ตัดคอยได้แต่เป็น Seymour ที่ไม่แท้นะครับ แต่เหมือนมากขนาด ตอนที่ผมจะซื้อมาเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยผมให้ช่างช่างใหญ่ ๆ ดูนะ ที่เป็นช่าง ช่างกีตาร์ช่างซ่อมยังดูไม่ออกเลย บอกว่าเสียงซื้อเลย ดีไม่ดีของแท้ด้วยนะครับ แต่โอเคไม่เป็นไรมันเป็นมันเป็นของไม่แท้ก็โอเค เสียงมันก็ดี Seymour ไปใส่ก็เท่ดีครับ เสียง เสียงแตกตัว bridge นะครับ ผมต่อกีตาร์เข้ามิกเซอร์แล้วก็เข้าเอฟเฟกต์เสียงแตกนะครับ อาจจะไม่ได้เสียงแบบว่าเหมือนกับตัว amp แท้ๆนะ ลองฟังดูนะครับ แต่ว่า มันจะได้ความชัดใน YouTube นะครับ เสียงหนานะ ชัดนะคม เอาไปโมก็คุ้มนะ ตอนนี้สายมันยังสูงอยู่นะฮะ สายสูงแต่ว่าไม่ได้สูงขนาดเล่นไม่ได้นะ ผมจะเล่นให้คุณดูว่า ถ้าเราพยายามเล่นมันก็เล่นได้ แต่เราไป set up ก็เซตได้ครับ นะครับ ค่อยๆ set up ไป สายหนึ่งเพี้ยน อ่ะตัวนี้เป็นสายมาตรฐาน เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับ ว่ามันเป็นสายมาตรฐานจริงๆนะครับ ถ้าชิ่งมาตรฐานนะครับ อ่า ผมไม่ได้ล็อก nut นะ มันจะมีเพี้ยนบ้างนะครับ nut ก็ไม่ได้ล็อกแค่เช็ค โอเค ให้คุณดูว่าถ้าตั้งถ้าชิ่งมาตรฐานแล้วสายสูงประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาโฟกัสดูอีกทีนะ เอาเสียงมันก่อนนะครับ สามารถเล่นได้นะ ยากนิดนึงแต่ก็เล่นได้ครับ ไม่ยากตัวบิด ไปเอาตัว neck เอานี้ออกก่อนนะครับ ถึงสายมันสูงแต่เราถ้าจะเล่นแบบเร็วๆมันก็ชัดมากนะครับถ้าเราเล่นได้ฝึกได้มันก็ชัดมากนะครับแต่ใครอยากเอาสายลงเตี้ยก็ไป set up เอานะครับผมว่าทำไปก็คุ้มตัวนี้ราคาเต็มๆมันมันหมื่นห้าได้มั้ง นะแล้วเราขายกันไม่กี่พันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตำหนิดูอะไรกันครับก็ไม่ได้มากมายนะ ตัวเล็กอีกครั้งนะครับไปอัพตัวเล็กอีกครั้ง ไปอัพตัวกลางนะครับ neck กับ neck กับกลางผสมกันนะครับ ลด volume ลง เสียงคมดีนะครับหนาด้วย อ่าเอาคร่าวๆพอ คันโยกผมยังไม่ได้ใช้โยกเพราะว่าผมไม่ได้ล็อก nut นะครับ เอาละครับมาดูมาดูกันชัดๆว่าตอนนี้ เดี๋ยวจะไล่เดี๋ยวผมจะลด ลดเสียงแตกลงนิดนึงนะครับเราจะเช็คให้ดู ขอขยับโคมไฟแป๊บหนึ่งครับ อ่าผมลด เสียงแตกที่เอฟเฟกต์ลงนะครับมันจะได้ไม่จี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ ทีละช่องให้ฟังนะครับ ว่ามัน setup ใช้งานได้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตตั้งสายให้คุณดูก่อนนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ให้รู้ว่าเป็นสายมาตรฐานจริง นะครับมีเสียงจี่บ้างตามธรรมชาตินะ ดูในกล้องมันจะงงนะมันจะเป็นสวนทาง มันจะเป็นสวนทาง มีเสียงจีบ้างธรรมชาติครับ โอเคตอนนี้เป็นสายมาตรฐานแล้วนะครับ คุณเห็นในเครื่องตั้งสายแล้วนะ ถ้าชิ่งตอนนี้เป็นแบบนี้ สูงประมาณ ถ้าสายหกช่องสิบสองประมาณสามมิลนะ แต่ได้เสียงเต็มนะครับ สามมิลแต่ได้เสียงเต็มนะครับ แน่นอนเราสามารถเอาสายเตี้ยได้เลย เราสามารถปรับคอได้ เหล็กขันคอใช้เหล็กขันคอเบอร์ปกติเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะละเอียดกันนะครับ แต่เอาสายลงเตี้ยเสียงมันก็ buzz เละเทะหมดเสียงไม่ดี นะครับ จากตอนแรกที่ที่ได้มาเนี่ยตัวเนี้ย ทางเจ้าของเก่าเขาก็บอกว่า set up มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายก็เตี้ยกว่านี้นะครับ ประมาณสองมิลอันนี้มันสามมิลนะผมเอาขึ้น เพราะตอนที่มันเป็นสองมิลเนี่ยมันตีบแล้วมัน buzz หลายช่องมันเสียดายอ่ะกีตาร์มันเสียงดีเราไปตั้งสายเตี้ยมากเกินไปมันก็ buzz มันก็มันก็ตีบหมด ก็ปรับคอให้มันโค้งหน่อยปรับคอตรงๆไม่ได้นะครับกีตาร์พวกนี้ เสียงมันจะตีบ อ่ะเดี๋ยวจะเช็คให้ดูว่าเนี่ยเครื่องทำสายอยู่นี่นะครับ สายหนึ่ง ทุกเส้นเดี๋ยวจะลองไล่ช่องให้ดูว่าตอนนี้ผมสาม เฟดมันสามารถปรับแต่งได้นะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับต้องไป set up เอาหน่อยสายเปล่าสายหนึ่งครับ สายเปล่าสายหนึ่งใช้ได้นะครับ โอเคไล่นะครับ โอเคได้นะครับสายสอง สายเปล่านะครับ โอเคได้ครับสายสาม สายเปล่าไม่บัตนะครับ ได้หมดสายสี่ครับ สายห้าครับสายเปล่า อ่านี่สายสิญจน์นะครับของหลวงปู่ ไล่ มีเสียงกระแทกเฟดเวลาดีสายเปล่าๆแต่ว่าเวลาออกแอมมันไม่ออกนะครับโอเคถือว่าโอเคครับเยี่ยม สายเปล่าสายหก ขนาดผมดีดแรงๆยังไม่ buzz เลยนะ ไม่ใช่ไม่ buzz มัน buzz แต่มันไม่ได้ออกแอมมันมันกระแทกเฟดนะครับมันไม่ได้ buzz โหสายหกได้หมดเลยนะครับผ่านหมด เอาละ เดี๋ยวจะลอง กลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้เพื่อให้ดูกันชัดๆนะครับทีนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังแล้วคุณจะได้เห็นระยะของสายชัดๆเดี๋ยวผมจะขอวางกล้องก่อนแล้วกลับหน้ากล้องมาเป็นปกตินะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกีตาร์กัน
สวัสดีครับ ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่ผม search หาให้ทุกๆท่านนะครับ กีตาร์ Dean Custom นะครับ สามห้าศูนย์ Floyd Rose นะครับ ก็จะเป็นตัวย่อ ซี เอส ของผมก็เป็น C สามห้าศูนย์ F นะครับ F น่าจะเป็น Floyd Rose นะครับ สีแดงหายากนะครับ ราคาจะประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ นะครับ จากเดิม หมื่นห้าพัน นะครับ ราคาปกติคือ หมื่นห้าพัน ลดเหลือ หมื่นสองพัน นะครับ สีแดงจะหายากมากแล้วนะครับในสต็อกตอนนี้เขามีก็มีสีดำนะครับ เนี่ยครับ หย่องเดิมๆของเขานี่จะเป็นหย่อง Floyd Rose Special ซึ่งเป็นหย่องเกาหลีนะครับ ตอนนี้สภาพใหม่ๆของหย่องนี้เราสามารถซื้อได้ประมาณ สองพันสองร้อย ลองต่อดูหน่อยก็น่าจะ ลดอีกนะครับแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับใช้แบบธรรมดาก็ได้นะ นะครับ ราคา หมื่นห้าพัน นะกีตาร์รุ่นนี้นะครับ ในสต็อกก็จะมีแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ใช่สีแดงอ่ะ สีแดงจะเป็นล็อตแรกๆหายากก็จะมีสีลาย ลายแบบนี้ครับสีออกครีมๆเห็นลายไม้นะครับ สีม่วงนะครับ มีแค่สามสีนี้นะครับ สีแดงจะหายากมากแล้วนะครับก็ตัวของผมเนี่ยเป็นรุ่นเก่าก็เป็นรุ่นแรกๆเป็นสีแดงนะครับ เจ้าของเก่าเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับเอาละครับเข้าไปชม เดี๋ยวเข้าไปชมตำหนิกันก่อนเลยครับผมจะให้ดูตำหนิก่อนเลยตำหนิซึ่งไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ เป็นแค่ตำหนิซึ่งมองไม่เห็นด้วยซ้ำแต่ผมเป็นคนละเอียด ก็เลยเห็น แล้วบอกทุกท่านด้วยใจครับ เดี๋ยวชมตำหนิเสร็จแล้วไปดูความสวยท่านจะรู้ว่ามันสวยจริงๆขอบคุณมากครับ สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกแปด นะครับ เนี่ยผมละเอียดอย่างนี้เลยนะครับเมื่อกี้สายมันไม่มีสายหนึ่งก็ใส่สายหนึ่งให้นะครับแล้วก็ถอดคอ ผมจะให้คุณดูแค่ตรงนี้ครับถอดคอเพื่อให้ดู fingerboard เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะครับ นิดเดียวครับมันเหมือนแบบ ยกคอนะครับ body สมบูรณ์นะครับให้ดูก่อน นะครับ body สมบูรณ์นะซอกคอสมบูรณ์นะครับ แล้วก็คอก็สมบูรณ์นะครับรอยเจาะอะไรก็สมบูรณ์ดี มันจะมีตำหนิแค่นิดเดียวตรงนี้ครับ รอยตรงเนี้ยเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กับตรง fingerboard เนี่ยมันแบบ เหมือนมันมันโดนกระดาษทรายขัดบางลงไปนิดเดียวครับไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานหรอกนะครับ อ่านี่แค่นี้แหละครับแต่ว่าต้องให้ดูคือผมละเอียดมาก แล้วก็ตรงช่องหย่องนั้นนะมันจะมองไม่เห็นแค่สีถลอกตรงด้านข้างสี body นะครับเดี๋ยวมีรูปภาพนิ่งให้ดู คือเราดูแลกันด้วยใจครับ ถอดแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับเนี่ยครับมีแค่นี้ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแล้วครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนโดน โดนกระดาษทรายขัด slope เข้าไปหน่อยนึงอย่างนี้ฮะปกติมันต้องมันต้องตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม นี่มัน slope เข้าไปหน่อยนึงกระดาษทรายขัดนะครับ โอเคมีแค่นี้แหละครับใช้งานได้ปกติครับแข็งแรง ไม่ได้เป็นอะไรครับ ดูแลด้วยใจครับ ครับผมตำหนิต่อไปก็คือตรงช่องหย่องนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยถ้าเราเอาหย่องวางอยู่เนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับเจ้าของเก่าก็ไม่ได้บอกอะไรผมมาเลยครับ คือหย่องเดิมเขาเปลี่ยนออกไปใช่ไหมครับสันนิษฐานว่าพอใส่หย่องใหม่หย่องจีนที่เป็นสีดำปัจจุบันเนี่ย มันไม่พอดีเขาก็เลยต้องคว้านตรงเนื้อไม้ออกไป นะครับดังที่เห็นแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีปกติเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาก็ไม่ได้แจ้งมาให้ผมนะครับเพราะต้องแกะหย่องเก่าดูถึงจะเห็นนะครับ ทีนี้ผมเป็นคนละเอียดก็เลยแกะหย่องดูแล้วก็บอกทุกท่านครับ ทุกสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมจะบอกหมดนะครับไม่มีคำว่าหมกเม็ดไม่มีคำว่าไม่จริงใจครับดูแลให้ด้วยใจครับซื้อกับผม เอาตำหนิเล็กน้อยต่อไปก็คือเห็นตรงแหวนไหมครับแหวนสีดำๆที่เป็นกลมๆสี่อันเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะไม่ใช่ของ body ตัวนี้นะครับ คือแหวนมันสูงกว่าเบ้าที่ body เขาเจาะมาจากโรงงานมันเลยไม่ลงไปในเบ้าพอดีแต่พอขันน็อตยึดแล้วก็สามารถขันน็อตได้แน่นครับล็อกคอได้แน่นปกติ ถ้าคุณอยากให้สวยๆคุณไปหาเบ้าตัวสีดำๆเนี่ยเปลี่ยนให้มันสวยหรืออาจจะตกแต่งเบ้าของ body ให้มันพอดีกับ nut นี้ก็ได้ครับ นะครับไม่มีผลกับการใช้งานใดๆหรอกนะครับ อ่าต่อไปตรงช่องวงจร ตรงนี้นะครับฝาปิดไม่มีนะครับ เจ้าของเดิมก็ใช้ คล้ายๆสกอตเทปครับเป็นสีดำแล้วตัดตัดให้ขนาดพอดีกับช่องปิดวงจรแล้วปิดไว้นะครับปิด ทับไว้ไม่ต้องใช้น็อตยึดอะไรครับก็ปิดไว้ให้มันแค่พอสวยนะครับ เป็นแค่สกอตเทปนะครับแผ่นนี้แต่ก็โอเค ถ้าเราไม่อยากไปตัด pickguard มาแปะเราใช้สกอตเทปตามเจ้าของเดิมนี่ก็ได้ครับนะผมค่อนข้างละเอียดท่านอย่ากังวลนะครับ ทุกอย่างมันใช้งานได้สมบูรณ์คุณเอาไป set up เอา นี่คือรูปภาพเก่าๆจากเจ้าของเดิมนะครับพี่ชายที่มหาสารคามนะครับ อ่ารูปภาพเก่าๆของพี่เขานะครับผมก็เอาให้ท่านดูเลย แต่เวลาผมขายของเนี่ยผมจะดูแลลึกกว่านั้นครับใครครับขายของจะมาถอดคอให้ให้คุณดูถอดหยองให้คุณดูจนเห็นตำหนิใช่ไหมฮะไม่มีแล้วครับ มีผมคนเดียวนี่แหละครับดูแลด้วยใจครับ สวัสดีครับตอนนี้เสียงไมค์ผมจะเปลี่ยนไปนะครับผมใช้เป็นหูฟัง iPhone พูดแทนแล้วผมไม่ได้ใช้ไมค์แล้วนะครับเมื่อสักครู่ผมอัดตรงนี้นะครับอัดตรงนี้ใช้ไมค์อันนี้นะครับอ่ะ กีตาร์ยังเป็นสาย E ให้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสาย E อยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าตั้งมาตรฐานนะครับ โอเคคุณฟังเสียงเอาก็ได้ โอเคระยะความสูงในเสียงในคลิปที่ผมทำไว้ให้นะครับก็คือระยะคันโยกขนานนะครับ แล้วก็ไม่สูงมากนะครับ นะครับ แต่ก็ยังเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเสียงมันเต็มอิ่มดีถ้าเอาลงมันก็จะมีบัสบ้างเป็นธรรมดานะครับ ผมว่า ไปทำต่ออีกไม่เยอะหรอกครับอ่ะให้ดู นะครับ ให้ดูใกล้ๆน้ำก็จะไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าสูงนะยังเล่นยากอยู่สำหรับ สำหรับคนที่เคยเล่นแต่กีตาร์คอตรงๆเตี้ยๆนะครับ ถ้าเราอยากให้คอมันคอมันตรงเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับเหล็กขันคอใช้งานได้ดีใช้เหล็กขันคอที่ใช้กับกีตาร์จีน ทั่วๆไปได้เลยนะครับรับประกันให้ครับผม เช็คให้เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ล็อก nut เลยนะครับ ตอนที่ทำคลิปนะครับ เหล็กขันคอใช้ได้นะครับ เฟดตรงนี้มีรอยเหมือนรอยขัดเข้าไปนิดนึงครับขัดตรงด้านข้างเข้าไปนิดนึงไม่รู้เพื่ออะไรนะครับแล้วก็มีรอยตรงนี้ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ตรงงานตรงเฟดนะครับในในคลิป เดี๋ยวเห็นจะเห็นในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะมีถอดคอให้ดูชัดๆนะครับจริงๆแล้วคลิปถอดคอทำก่อนอันนี้ อ่ามาดูสภาพกันนะครับไม่มีการแต่งวิดีโอใดๆเพิ่มนะครับ ด้านหน้าเฟรมสวยนะครับ ผมลองขยับเฟรมดูเฟรมมันขยับตามนะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะไม่ใช่วีเนียนะครับเป็นเฟรมแท้นะแต่ว่าเฟรมแบบบางๆไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบขนาดเกรดแบบพรีเมียมนะ เดี๋ยวนะครับขอดูอีกทีไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม อ่ามันมีการขยับตามนะครับเห็นไหมครับเฟรมมันขยับตาม อาจจะอาจจะกล้องอาจจะรับไม่ได้ เห็นเฟรมมันขยับไหมครับตรงนี้จะเฟรมหนาเชีย ตรงนี้เฟรมจะขยับได้เห็นไหมครับขยับได้ นะครับ คิดว่าเป็น คิดว่าเป็นเฟรมวีเนียร์บางๆนะครับ เป็นเฟรมแท้แต่เป็นวีเนียร์บางๆนะครับอ่าไม่ใช่วีเนียร์เป็นเฟรมแท้แต่เป็นเฟรมบางๆนะครับไม่ใช่เฟรมวีเนียร์เฟรมปลอมนะครับ คิดว่านะครับคุณลองดูในคลิปเลยฮะ อ่าโอเค หย่องไม่เดิมนะครับหย่องเดิมๆของรุ่นนี้จะเป็น Floyd Rose Special นะครับ เจ้าของเดิมอาจจะเอาหย่องขายไปเพราะว่าหย่องเดิมๆเนี่ยมันขายได้เป็นหลักพัน Floyd Rose Special เกาหลีนะครับหย่องเดิมๆมันเนี่ยกีตาร์ตัวนี้ราคาประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ นะครับ Special เกาหลี ซึ่งเขาอาจจะเอาถอดขายออกไปซึ่งหย่องอันนี้เป็นหย่องจีนธรรมดาซึ่งก็คุณภาพพอประมาณ การหันยกก็หลวมๆหน่อยครับอย่างเงี้ยล็อกแน่นไม่ได้แต่ว่าตัวหย่องตัว saddle ก็ใหม่เอี่ยม นะครับ ผมถอดแจ็คออกเออรูแจ็คนี่แน่นมากเลยนะครับทิ่มแบบแทบไม่เข้าเลยนะครับรูแจ็คแน่นมาก volume tone ใช้งานได้ดี selector ใช้งานได้ดีนะครับอ่าไปอัพเป็น Seymour Duncan ไม่แท้นะครับตัดคอยได้นะครับอ่า ให้ดูด้านหน้าโดยรวม นะครับ เอาแค่โคมไฟส่องนะสวยงามนะครับ ต่อไปไล่ fret นะครับ ต้องไปช้าๆ fret ก็เท่าที่ดูก็คือ fret เนี่ยยังยังสูงนะครับ ยังสามารถเอาไปเลเวลนะครับถ้าอยากตั้งคอตรงให้ช่างเขา level fret นะครับ จะได้ตั้งคอตรงได้แบบไม่ buzz นะครับ fingerboard อ่า fingerboard สวย rosewood สีดำเข้มนะครับ สวยที่คอมีขอบ binding สีดำสวยมากนะครับ ที่หัวก็จะมีลายริ้วๆแบบเฟรมด้วยนะครับผมลองขยับดูหน่อย อืมที่คอเฟรมเหมือนจะไม่ขยับนะครับอาจจะเป็นวีเนียเฟรมนะ วีเนียก็คือเฟรมไม่แท้แต่ว่าทำเลียนแบบเฟรมนะครับผมดูให้ละเอียดเลยนะครับหรืออาจจะเป็นเฟรมบางๆนะครับ แต่ก็สวยงามครับ โลโก้ Dean นะครับ Dean เป็นกีตาร์จีนที่เป็นระดับ high-end ของจีนนะครับเหล็กขันคอใช้งานได้ดีนะครับสภาพอย่างดี ฝาปิดเหล็กขันคอไม่มีนะครับ เอาละ ทีนี้ก็มาดู จุดที่มันเป็นที่มันชอบเป็นก็คือด้านนี้ไม่มีรอย crack นะครับโอ้ลายไม้สวยมากเลยนะ เห็นลายไม้ไหมครับเดี๋ยวจะมีรูปในภาพนิ่งด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะกล้องมันจับไม่ได้ผมใช้กล้องมือถือธรรมดานะ หมุดยึดสายสะพายไม่มีนะครับ คุณดูให้ละเอียดนะแต่ว่าลายลายลายเนี่ยชัดมากเลย ลายไม้นะครับ โอเคตรงนี้จะมีรอย รอย crack เหมือน Ibanez ตรง body นะครับ เห็นไหมครับ รอยเส้นตรงนี้ครับเป็นรอย crack ของ body ซึ่งช่วงประกบคอจะเป็น ทุกตัวนะครับ ลายมานอกนั้นก็สวยงามนะครับ ตอนนั้นก็สวยงามนะ รูแจ็คแน่นมากนะครับ ยัดแทบไม่ลงเลยนะไอ้หมุดหมุดสายสะพายไม่มีเลยนะครับสักสักตัวเลยนะครับ เอาละมาดูด้านหลัง ด้านหลังช่องปิดฝาปิดวงจรไม่มีนะครับ เป็นสกอตเทปนะฝาปิดวงจรไม่มีนี่เป็นสกอตเทปนะครับ เจ้าของเก่าเขาปิดมาก็โอเค พอได้นะครับ ชุดวงจรก็เรียบร้อยใช้งานได้ดีปิกอัพสามารถตัดคอยได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อตัดคอยไว้นะครับ สายตัดคอยถูกพันลอยไว้ตรงนี้นะครับ นะ งานข้างในก็เรียบร้อยดีครับ เป็นไม้แท้นะครับ นะครับ ไม่มีชั้นไม้เป็นชั้นๆนะครับ ชุดหย่องครับ เมื่อสักครู่ผมก็บัตรกี บัตรกีอันนี้ให้นะครับ เอาละ body ก็สวยงามครับ เป็นเห็นเป็นลายไม้นะครับ เห็นเป็นลายไม้นะครับ คิดแบบไม่ต้องตกแต่งเลยนะครับ contour ตรงนี้เว้าก็สวยครับ มาถึงตรงนี้แหวนตรงนี้จะไม่สนิทพอดีกับคอนะ อาจจะเป็นแหวนที่ไม่ใช่ของเขาเอง หรือว่ารุ่นนี้มันทำมาแบบนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แหวนมันแค่ไม่จมลงไปใน body เท่านั้นเอง แต่ก็น็อตน็อตก็ยึดกับ body ได้แน่นดีครับ แน่นปกตินะครับ แต่ตัวแหวนเนี่ย อาจจะสูงกว่าเบ้าของ body เล็กน้อยนะครับนะเจ้าของเก่าเขาโมอะไรมาผมก็ไม่ทราบนะครับ ซื้อมาจากรุ่นพี่ที่มหาสารคามนะครับ ท่านเคยเคยเห็นตัวนี้คงจะทราบดี สวยนะครับ สีแดงสวยมากเลย คองานดีมากนะครับ ค่อยๆไล่คอกัน ผมซูมโฟกัสกล้องก่อน คอลายไม้สวยเลยนะครับ เหมือนตรงนี้จะขึ้นเป็นริ้วๆเฟรมให้เราเห็นด้วย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ขึ้นเป็นริ้วๆเฟรมนะ มุมไหนเนาะนี่นี่มุมนี้ครับ มันจะเป็นริ้วบางๆนะครับ ช่วงต่อคอแนบสนิทดีนะครับ ไม่มีสะดุดอะไรนะครับ สวยงาม งานดีครับ Made in China นะครับ ซี สาม ห้า ศูนย์ เอฟ นะครับ ลูกบิดก็เป็น สวยนะครับ ลูกบิดก็สวย ผมโฟกัสกล้องก่อน โอเค หัวสวย ลูกบิดออกเป็นสีดำโครเมียมนะครับ ดำโครมนะครับ ดำโครเมียมนะครับ สวยงาม กล้องจะเบลอนิดนึง โอเค ตรงนี้ก็มีรอยถลอกนิดหน่อยทำไมทำไมส่องเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้เอาละเอียดเลยนะ โอเค ก็จะมี ตำหนิทั้งหมดดังที่เรียนให้ทราบครับ อ่า ผมจะเป็นภาพรวมๆให้ดูแล้วนะครับ เนี่ยเห็นเป็นริ้วๆสวยนะครับ สวยนะครับ สวย นะ เข้าไปใกล้มากมันก็จะเบลอ ด้านหน้าก็สวยครับ อืม ตัวจริงคิดว่าน่าจะสวยกว่าในกล้องนะครับ contour สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยขนแมวการเช็ด นะครับ ครับอัดต่อเนื่องนะครับ เมื่อสักครู่มือถือมันร้อนมาก แล้วก็มันตัดไปเลยครับบอกอุณหภูมิร้อนมากนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ ไม่มีการแต่งรูปเพิ่มแล้วนะครับ ทุกอย่างจะเป็นเหมือนที่ท่านเห็นในในคลิปวิดีโอเลยนะครับ โอเค สวยงามครับ นะครับ touching สายคงเห็นชัดแล้วนะครับตรงนี้จะเห็นชัดนะ ก็ไม่สูงมากแต่ยังเล่นยากอยู่นะครับ โอเค ไป set up เพิ่มมาได้เลยครับ คุ้ม ผมว่ายังไงก็คุ้มน้ำหนักดีด้วย น้ำหนักหนักครับ ไม่เบา น้ำหนักกำลังดี นะครับ สวยงามครับ
ดาวที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันพูดผู้ร้ายให้นักคมดาบเธอ